สวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคน สิบสามครับมื้อนี้ เดือนมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ อ๋อ เมื่อกี้เช้าย่อก็กลับมาจาก <laughs> ถ่ายคลิปแล้วครับเนาะได้ยินเสียงนี่แหละครับผม อืม ภาคอีสานบ้านเฮาก็สิได้ยินแต่แนวนี้เนาะครับเนาะ ช่วงเทศกาลนี่ก็ได้ นี่กลับมาแล้วก็นี่นะครับ เอาง้อเขาก็แล้วก็นี่นะครับ ตามที่เห็นเลยนะครับเนาะ มันจะปลาอยู่ค้าหาฟืนครับ มันบ้านเขามีชีวิตอยู่บ้านเขาเนี่ยครับฮั้วเฉ่าเย่าก็ได้ ผู้เข้าใจก็ คอมเมนต์มาหาฮั้วเฉ่าเย่าให้ได้ครับเด้อ นี่นะครับ ป่ายาง ได้ยินมาทางทางพุ่นนะครับ อืมคือมิดนอกบ้าน <laughs> เออ โอ้ อันนี้ก็ ส่วน เอฟ ซี ของฮั้วเฉ่าเย่ามาฟังน้ำกันเนาะครับเนาะ
บ้านไทยดวนผม ยินนาลมลำบางยินอย่างด้วยน้อมทางมาบางบ่เมื่อเมือง
ไปส่งมาในหม่องหลายวันก็เคยได้ยินอยู่นะครับเนาะแต่ว่านี่ ใกล้บ้านฮั้วเฉ่าเย่าครับผม
พนมมือเรื่องทั้งสิบนิ้วตั้งไว้เนื้อวางคิ้วสามไว้สันทุกการ
ฟังนำกันครับ
ลอยความวันวันดวงสองคู่มันจันไทยว่าง ทำให้โลก คนบนเชิญสู่ดอนจำเจ้ากำทั้งนางดวงเงาเมง มันสีตนเป็นวรมันเทสีเลิศแล้วจงให้เมื่อผ่านแผ่วจาก พี่พี่ด้วยเสียสวัส
นี่ก็อยากให้แฟนเพจแฟนคลับของฮั้วเฉ่าเย่า
ดิ์ ล่างไว้ว่าเวนทันทาลันเจ้าด้วยปากปาคาถาวา
ได้ยินได้ฟังนำกันนะครับเด้อ คลิปนี้ก็บ่มีหยังนะครับเนาะ
วันจันโนสีเอียสันโลลาสังลันสังกันเลนะอุโภ ดาเล
เอฟ ซี ก็สิงงนะครับนะฮั้วเฉ่าเย่าเฮ็ดหยังน้อวันมาได้บ่ครับ ภาคอีสานบ้านเฮาก็สิก็คือสิพอฮู้พอเข้าใจอยู่เนาะเนาะครับเนาะ
เมียบาบันเจ้าเจร จากมีเมืองมา
ก็นี่อยู่กลางไร่กับกลางนาแหละครับผม
หา ข้าเครื่องใจเหตุว่าเพียนี้เมื่อบ่ได้สิเป็นเจ้าแห่งทาลง เดินบ่ในเมื่อเป็นปินปักเหตุเก่าเดินบ่ในเมื่อเป็นเจ้าเจียงจอมพลนะ หากสากลเล่งลาแจมไฟฟ้าผู้แสนเมือง ขอให้โยสักเครื่องพันแถวเสินบานีเมื่อสาธินประสาทแถวให้มันลงดักเครื่องหอม
อืม
เชิญบานีขึ้นเมื่อสมหกพันนางดมเงาเชิญบานีเมื่อเป็นเจ้าแก่สีพี โอ้พ่อสองกาสาสีเอ้ยแก่นไทยพระบอกวันสิปะศิลานาคอนใบไข่สีเสาดอกเก่ามอง เชิญบานีขึ้นเมื่อปุ่นปองของเรื่องเมียงไฟฟ้าเชิญทั้งสุขสะไพลานางเจ้ามิงมาเส เชิญบานีขึ้นเมื่อหาพุทธดีแม่เจ้ากับทั้งพุ่งพันแถวบายาพอปิตา เชิญบานีขึ้นเมียเลี้ยงท่า ละกาลูกน้อยอ่อน เชิญ อ่อนเฮากะเมื่อตัว เมียนหาย พ้น เด่นไพ พ้น เด้อ ฉันบ่ได้ขึ้นเมื่อห้องมีสายยนต์ภาษาเดินมหาราชเจ้าเดียวนี้ยาสีนาน สร้างสิปาศิลานครไว้ให้ทางเมืองนสุนเปา สร้างศิลาเผาเสือทางบ้านให้มนมอง ฉันบานี้ขึ้นของสร้างเสวยปางดังเก่า ขึ้นตรงแท่นดังเก่าเป็นครั้งละที่สอง ตามประเพณีอาชญาธรรมดังเก่าเป็นเท่าเราสองที สักกติยปะพังเนติตังสามสิบหกพระคาถาทวนทวนจบกระบวนบันเดียว ธูปเทียนทองดอกไม้แก้ว ถวายแล้ว ที่โอ้ยลงที่โอ้ยลง แล้ว
อืม โอ้จบแล้วบานครับ พูดนะครับอย่างนี้มาจากทางพูดนะครับ ซูมเข้ามาให้ เอฟ ซี เบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ เสียงกันยินนำกัน ผู้ใดเข้าใจแน่ก็ คอมเมนต์มาบอกแหน่ได้ครับเด้อ วิถีอีสานครับ อยู่บ้านบ้านเฮาก็แนวนี้เนาะครับเนาะ บ้านเฮาเพิ่นเอิ้นบุญผะเหวดบ่ครับคือบุญอิหยังนี่ล่ะ เอาละครับบัดนี้เพิ่นก็คือสิ อิหยังนะครับ หัวเจ้าๆก็บ่ฮู้คือกันเนาะครับเนาะ มาหาแพบ่ครับ หาแพบุญบ่ คลิปนี้ก็จบไปส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ